ไป แล้วแล้ว หอมหอม โอ้ย่างหอมอ่ะ คนหอมเลย มันจะไทยเร็วกว่านั้น คนเบิ่งมานั่น ช้าๆนะช้าๆนะค่อยๆ ค่อยๆ หัวมันหอมครับพี่น้อง หัวหอม น้ำมันจังเลย
ได้ยินเสียงปั๊มลม ได้ยินเสียงปั๊มลม
เออ นี่เขาเดี๋ยว ค่อย
เอาเชิงเห็ดได้กินเชิงเช็ครถ
ทีมงานคุณภาพนี่แหละ
ยังไม่ใช่แล้ว
เรื่องกันเดี๋ยว เดี๋ยว วันนี้เขาก็เดี๋ยว เนื้อของแท้ลงไปเลย ความไข่
เนื้อมา
เนี่ย ตัดแบบให้เห็น แท้ผิดแท้ผิดถ้ามันคน ล้างครกได้ไหมล้างครกกัน แจกเลย แจกเลย หาแนวมาปรุง หาแนวมาปรุง
เนี่ยกินมื้ออื่นมานะ <laughs> แล้วว่ามันมึงอันสู้ไปขาอยู่ตีมัน
แล้วเด้นี่มัน
อันพัดเงียแล้วแล้วแล้วเด้ครับ
ยันได้ไปว่างเนาะ
นุ้ย
เฮ้ยมึงไปพี่
นี่กล้องอันนี้บ่บาแป้งเห็นบ่
เอา
เจ้าเหรียญหมื่นนะไว้ใส่วะ
มึงก็ไปนำนี่
นี่กล้องเหมือนบ่วะ
กล้องเสียงก็ไปนำเนี่ยเมื่อน่ะ มันเดาดากยัง
โอ้ยกินน้ำพยาการ
โจคือไปกับขวดน้ำ
เนาะ เอาไป เนาะมากินข้าวแซ่บเนาะ
เว้ย เดี๋ยวตามมัน
แซ่บแม่ม น้ำมันนะ
มันกลัวดิ
เออเรามากินพันเนี่ยนะ เอามาใส่ปูจ้ะ
ลองแม่กันใส่อาทิตย์เขากันนี่เรากินนะ เขาครับนะ
พันแง่ไหม เนี่ย
จับกกมาเดี๋ยวตรงนี้เนี่ย
โอ้ย โอ้ยบ่ใส่อีกเทีย
ไปมือใส่ดอก มีแต่อัน
เนี่ยเสียแล้ว
นั้นแล้ว
โหเงี้ยวเด้
อืม
มีแต่อัน
กลับไปหลง
หากินเชิงอนุรักษ์
ที่เขียวที่ชาติ
เออ
แง่เอาแง่เอา
เลยหมดอ่ะ
ของแท้
โอ้ไม่นั่น
อืม
อยู่ว่ากินของมัน
ชิมมึงชิมมึงก่อนนี่
นี่มันเนี้ย
ชิมไหมเนี่ย
กินสิ
อืม
มันต้องกินทั้งไทยนะ ก็มีอะไรบ้างปะ
อย่างนี้ว่าสั่น
นี่แหละคำเงี้ยคนเฮงมัก
แม่มันเอาลง YouTube
หนังยูทูบเลย กินเพียง
เนี่ยว่า
ยังดี
ปล่อยพักแด้
อืม ล้นเนาะ
เด็กตัวแบบ เด็กตัว
โอ้ขวาเราหาตัว
เขาว่า
ขวาไปยี่ช่องแดง เห็นบ่
แต่เพื่อเขา
จะมันห่วงเถียงหน้ายังดอกเว้ย
อืม
วันเขาเถียงหน้าก็นอนอยู่อย่างเฉยบอกว่าตา นอนนี่ยืนซิมว่ามันบ่ยัง
อย่าเห็ดอีกแล้วสิ
บอกงั้น นี่จะอะไรคือ เรื่องเรื่องมันน้ำพุ
ยังก่อน
นี่ต้องแดง
ไอ้น้อยได้สองคำมาคำแรกซิม เดี๋ยวหน้าว่าจะกันได้ ใส่หน้าเลยแล้ว โอ้เกมคือเก่า กูได้สามคำอยู่
เออ
สาดทิม
ยินน้ำบ้ายินน้ำบอก
สาดทิมได้หรอครับ
ผู้ใดผู้ใดเห็ด
ฮะ ปลามันใหม่เองปลามันบ่มัน
อืม
ป้าใหม่ตัวเข้ม
ไม่ไปกินยังดีกว่าบ่ได้ห้อยให้ข่อยฟังอยู่
เนี่ย
เฮ้ยนี่มันอันนู้นก็แจ๊ดเด้อ
อย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเอาว่าขึ้นมา
อย่างอันมันว่ามันหัวของแจ๊ดเด้อ
เฮ้ย
มันหัวของแจ๊ด
นั่งกินเขาอยู่ กินมึงลุกขึ้นเลย บาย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 แบบนี้ว่าบายบายไปได้ บ่ได้หันไปเบิ่งอ่ะ
ขั้นสีชมพูของไหน
เว้ย
เอ้ย
เมื่อกี้เจ้
น้องด้วย
เอ้าสวัสดีครับแม่โค ตาม
แม่น
เขาเอิ้นกินกัน
มันเลยครับมันก็
เออรถ
มัน